สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Yada Channel นะคะ วันนี้นะคะคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ จะพาญาดานะคะ ไปซื้อของเตรียมตัวเปิดเทอมที่ B two S กับร้านเครื่องเขียนซีรีสารนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป B two S กันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Think Place B two S ของเซ็นทรัลโคราชนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปซื้อของกันนะคะ แล้วก็ดูว่าที่นี่นะคะมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาซื้อเป็นเครื่องเขียนเนาะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มซื้อกันเลยค่ะ ก็ที่เอ่อ B two S นะคะ ช่วงนี้นะคะเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ เจ็ด ฟรี หนึ่ง นะคะ ก็ถ้าคนเพื่อนๆคนไหนนะคะบ้านอยู่ใกล้ๆ B two S สาขาไหนก็ได้นะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ก็ที่ B two S นะคะก็จะมีอุปกรณ์การเรียนนะคะ หรือเครื่องเขียนต่างๆ สมุด สมุดโน้ตหรือสมุดไว้เขียนนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะญาดาก็จะมาดูเป็นไฮไลท์นะคะ นี่ก็ไฮไลท์นะคะก็จะมีราคาเริ่มตั้งแต่ สิบ บาทจนถึงร้อยเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ญาดาลองนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็โซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน liquid นะคะ อันนี้นะคะญาดาเคยซื้อไปแล้วนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะแบบเป็นแบบกดเนาะ แล้วเขาก็จะมีไส้แถมมาให้นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซน liquid ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถมาเลือกซื้อที่นี่กันได้เลยนะคะ ที่ B two S เนาะ
ไปโฟนที่ไหนไม่เห็น ฮะ ลูกค้าเอาถ่ายอะไรคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะญาดาก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวญาดานะคะจะมาบอกนะคะว่าญาดานะคะซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะญาดาซื้อเป็นปากกาน้ำเงินสามแท่งเลยนะคะนี่ แล้วก็อย่างที่สองที่ญาดาซื้อก็จะเป็นปากกาแดงนะคะอันนี้เป็นหัว ศูนย์จุดเจ็ด ของควอนตัมนะคะนี่อันนี้เขียนดีมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นปากกาสีเนาะอันนี้ค่ะญาดาซื้อมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าญาดานะคะยังไม่มีสีนี้เนาะนี่ นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นปากกาดำนะคะ อันนี้เขียนดีมากเลยค่ะนี่ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ หรือว่า marker นะคะนี่ อันนี้นะคะญาดาซื้อมาสามสีเนาะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีชมพู อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าออกสีมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะนี่ อันนี้นะคะเขาจะมีสองหัวนะคะนี่ ก็คือจะเป็นแบบหัวตัดกับหัวเขียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเขียนให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงกันนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเป็นปากกาน้ำเงินกันนะคะ อันนี้นะคะนี่ปากกาแรกนะ อันนี้นะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะนี่ ต่อไปอันที่สองนะคะ อันนี้นะคะเป็นของเอ่อ Faber Castell นะคะอันนี้ค่ะนี่ใช้ดีเหมือนกันเลยนะคะนี่ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อของ ปากกา Quantum Jellyfish นะคะ อันนี้เป็นหัว ศูนย์จุดห้า ค่ะนี่อันนี้ก็ใช้ ค่ะนี่แล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นปากกาแดงนะคะอันนี้เป็นปากกาแดงของ Quantum Glory นะคะอันนี้เป็นหัว ศูนย์จุดเจ็ด นะคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นปากกาดำนะคะ อันนี้ปากกาดำนะคะญาดาใช้เป็นของอืมอันนี้ญาดาไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นของอันไหนนะ อันนี้แต่อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะนี่ ก็เดี๋ยวต่อไปเอาเป็นปากกาสีแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะญาดาซื้อมาเพิ่มนะคะนี่ เป็นของควอนตัมเอ่อรุ่น Color Gel Bunny นะคะ เป็นหัว ศูนย์จุดห้า เนาะ อันนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็น marker นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น marker ค่ะ ญาดาเลือกมาสามสีนะคะ อันนี้มีสองหัวเนาะ เดี๋ยวญาดาลองให้ทั้งสองหัวเลยนะคะ นี่เลยค่ะญาดาจะเลือกเป็นสามสีเนาะนี่ก็จะเป็นสีชมพู สีมิ้นท์กับสีเหลืองนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับทิปเอ่อสำหรับปากกาที่ญาดานะคะ ซื้อในวันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถไปซื้อตามญาดากันได้นะคะที่ B two S นะคะ ส่วนเอ่อร้านซีรีสานะคะญาดาไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าคุณพ่อมีธุระเนาะก็อันนี้นะคะญาดานะคะ ก็ซื้อเฉพาะของที่จำเป็นหรือว่าของที่อยากต้องใช้จริง ๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะจะซื้อของเตรียมตัวเปิดเทอมนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อของที่เราไม่มีหรือของที่เราต้องใช้จริง ๆนะคะ ก็อย่างเช่นของญาดานะคะญาดานะคะมีลิควิดไม้บรรทัดยางลบดินสอเรียบร้อยแล้วนะคะเลยญาดาก็เลยซื้อไปแค่ปากกาน้ำเงินปากกาดำแล้วก็ปากกาแดงนะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์หรือปากกาสีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ญาดาทำคลิปอะไรกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของญาดานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Yada Channel กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย